ครับจะออกแบบเป็นโทนที่เป็นสี Gloss Black นะครับหรือว่าสีดำเงานั่นเองครับมาพร้อมไฟ เพิ่มมาเขาเรียกว่าไฟ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp นะครับแต่รุ่นนี้ Stormtrak เป็นล้อขอบ ยี่สิบ แล้วว่าเราจะทำในส่วนของตัว คัดเป็นตัว S แบบนี้ได้นะครับแล้วก็ลากมานะลากมาตัวนี้ปรับได้ ห้า ระดับนะเขาเรียกว่า roller lid ไฟฟ้านะครับหรือฝาปิดกระบะไฟฟ้าพวงมาลัยไฟฟ้าอยู่แล้วนะมีโหมดการขับขี่ครบจอ cluster ขนาด สิบสองจุดสี่ ออกแบบมากระบะเดี๋ยวนี้เนี่ยออกแบบเรื่องความสะดวกสบายมาค่อนข้างครบเลยนะ Stormtrak เนี่ยตอบโจทย์สุดๆเลยนะ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆครับเจอกับเบลครับเจอรถหล่อๆอยู่แล้วนะครับวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่งานมอเตอร์โชว์นะครับของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เบลพามาชมรถรุ่นใหม่ของทางตัว Ford นะครับเปิดตัวเลยรุ่น Stormtrak นะให้ดูก่อนใครเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้ต่างกับรุ่นที่เป็นรุ่น Wildtrak ตัวท็อปเดิมยังไงนะครับมาเสริมกำลังเพิ่มความท็อปเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานตัวรถเนี่ยมีอะไรต่างกันบ้างเดี๋ยวมาดูกันข้างหลังเบลเลยนะ อันดับแรกเลยพี่ๆจะเห็นนะครับในส่วนของกระจังหน้านะครับกระจังหน้าเนี่ยเขาออกแบบจริงๆธีมรถคันนี้ครับจะออกแบบเป็นโทนที่เป็นสี gloss black นะครับหรือว่าสีดำเงานั่นเองครับมีความมันวาวฉ่ำๆแบบนี้นะแล้วก็โลโก้ Ford ถ้าสังเกตจริงๆเนี่ยเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นสีดำเห็นไหม จะออกเป็น feel เขาเรียกว่าความ luxury ความเรียบหรูนะแหมดูแพงเป็นเงาๆแบบนี้นะแล้วก็ด้านบนสุดจะมีอะคริลิกคำว่า Ranger ด้วยอันนี้ใส่มาตั้งแต่โรงงานเลยนะเป็นชุดแต่งโรงงานแบบนี้เลยด้านล่างก็จะเป็นกระจังหน้าแบบนี้กระจังหน้าพี่ๆเห็นอะไรไหมครับด้านข้างตรงนี้เลยกระจังหน้าตรงนี้เขามีมาพร้อมไฟ เพิ่มมาเขาเรียกว่าไฟ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp นะครับเป็นมินิสปอตไลท์สามดวงแบบนี้ทำงานเนี่ยเฉพาะเวลาเราเปิดไฟสูงตัวเลเซอร์ high beam นะจะทำงานคู่กันสายแคมป์หรือสายไปกลางคืนอะไรเงี้ยครับชัดเจนแล้วก็ไม่แยงตาเพื่อนร่วมทางด้วยที่สบายใจได้เลยครับนี้นะครับไฟที่เป็นไฟต่ำเป็นไฟ dynamic อยู่แล้วเดิมๆเนี่ยคือเขาจะเป็น matrix แอล อี ดี สองลูกแบบนี้เหมือนตัว Wildtrak ตัวขับสี่เลยแต่เพียงแต่ว่าเขาเพิ่มตัว เอ ยู เอ็กซ์ Lamp ตรงนี้มาให้ส่วนไฟที่เป็นไฟ C clamp เนี่ยก็มีให้อยู่แล้วในรุ่นนี้นะครับเพราะเป็นรุ่นท็อปสุดนะแล้วก็กระจังหน้านะครับพี่พี่ลองสังเกตตรงข้างล่างกระจังเนี่ยเขาจะเป็นตัว S bar แถบ S bar เนี่ยเดิมที Wildtrak เขาจะเป็น border grey ใช่ไหมพี่อันนี้เนี่ยทำเป็นสี gloss black หมดเลยอ่ะดำเงาเข้ากันมากๆนะเสริมความเงาความดุดันเข้าไปนะครับ ตรงนี้เหมือนเดิมตรงคางเนี่ยเหมือนเดิมแต่เขาแอบลุกมีลูกเล่นตรงนี้พี่พี่ลองสังเกตดูเป็นแถบสีแดงนะครับเล่นสีแบบนี้เนาะมันจะเป็นการตัดโทนระหว่างดำเงากับสีแดงลากยาวไปทำให้มันดูเท่ขึ้นนะ จริงๆมองแล้วมันดูเท่นะพี่นะเพราะว่ารถกระบะเนี่ยบางทีเนี่ยออกแบบแนวสปอร์ตหรือว่าแนวหรูเนี่ยบางทีไม่เข้านะแต่ตัวนี้ออกมาเนี่ยตอบโจทย์นะ Stormtrak เนี่ยบอกเลยว่าหล่อด้วยแล้วก็จุดเซ็นเซอร์เนี่ยครบเลยนะครับด้านหน้าเซ็นเซอร์มีทั้งหมดหกตำแหน่งกับพี่ๆก็มีครบให้กล่องเรดาร์ยังอยู่เพราะตัวนี้เป็นรุ่นท็อปเนาะก็จะมีในส่วนของตัว lane keeping lane centering เนาะให้รถอยู่ในเลนต่างๆช่วยให้อยู่ในเลนไม่ออกนอกเลนนะครับแล้วก็มีกล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยครบเลยนะครับระบบความปลอดภัยตัวนี้มีเตือนการชนด้านหน้าด้านหลังจะมีมาให้ครบในออปชันของเขาอยู่แล้วคันนี้เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยคือเหมือนรุ่น Wildtrak นะครับ ส สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร เป็นเกียร์ สิบ speed เดี๋ยวไปดูกันด้านในอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเบลพาไปดูนะ เดี๋ยวมาดูกันด้านข้างบ้างด้านหน้าว่าดูเต็มๆเท่ๆเดี๋ยวมาดูด้านข้างว่าด้านข้างมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ต้องบอกก่อนคันนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนในคิ้วเลยคิ้วเนี่ยเปลี่ยนเป็นสี gloss black ตามที่เบลแจ้งไป gloss black แบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นสีเป็น feel ดำเงาแบบนี้ ตรงนี้เห็นไหมพี่ๆลองดูตัวล้อล้อขอบ สิบแปด ในรุ่น Wildtrak เดิมนะ แต่รุ่นนี้ Stormtrak เป็นล้อขอบ ยี่สิบ แล้ว แล้วก็มีตัวสป็อค ที่ตัวล้อเนี่ยเป็นสีดำด้านอยู่แล้วนะพี่นะ แซมดำเงาเล็กๆ เห็นไหมครับ แต่มีสป็อคสีแดง insert ตัวเนี้ยที่ตกแต่งเข้าไปเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์ character เฉพาะของรุ่น Stormtrak นั่นเองนะฮะเนี่ยมีใน Stormtrak เท่านั้นนะล้อขอบ ยี่สิบ ยางก็เป็นยางของ Goodyear อยู่แล้วนะครับ อันนี้สบายใจได้นะหนึบอย่างนี้เลยเท่ๆเลย feel หน้ากับด้านข้างก็มีจุดต่างกันหลายจุดนะกระจกมองข้างก็จะเป็นสี gloss black เนี่ยจะสังเกตดูเป็นดำเงาหมดเลยนะ จุดไฮไลท์จุดหนึ่งของรุ่นเจ้า Stormtrak รุ่นนี้นะ ด้านบนพี่ๆลองดูสังเกต ราวหลังคาเขายกสูงขึ้นเห็นไหม เขาสามารถพาดได้เนี่ยนี่ทำได้พาดได้ว่าแบบว่าเราจะทำในส่วนของตัว คัดเป็นตัว S แบบนี้ได้นะครับ หรือว่าจะขนาบตัวราวหลังคาไปเลยก็ได้นะครับเพราะเวลาเราเก็บมันก็จะขนาบกันนะครับ เวลาพี่จะวางอะไรด้านบนเนี่ยมันจะไม่โดนตัวตัวรถเนี่ยเวลาวางเต็นท์หรือว่าจักรยานพาดไปหลังคาเนี่ยไม่ต้องไปเสริมเพิ่มบอกให้ว่าครบครันเลยนะบอกแล้วว่าเพิ่มเข้ามาเนี่ยไม่ได้เพิ่มเอาเท่นะประโยชน์เขาครบครันนะครับในส่วนของตัวราวหลังคาใหม่ของเรานั่นเองอเนกประสงค์นะครับออกแบบมาใช้งานได้จริงด้านข้างก็จะเป็น feel clean clean แบบนี้แอบใส่คำว่านี้เลยเป็นรุ่นของเขา Stormtrak นะเป็นสีดำตัดสีแดงสดอย่างนี้เลยนะพี่ๆ <laughs> ดูอีกทีก็เท่จริงๆนะส่วนบันไดก็ออกแบบเหมือนเดิมเนาะเป็นร่องกันลื่นแบบนี้นะครับก็มีให้อยู่แล้วในของโรงงานสติกเกอร์สังเกตดูสติกเกอร์ก็จะมีเฉพาะรุ่นของรุ่น Stormtrak นะครับอันนี้คือเฉพาะรุ่นนี้นะที่เป็นสติกเกอร์แบบนี้ครับ เป็นลายพาดแบบนี้ออกแนวสปอร์ต feel ล้อหน้าล้อหลังเหมือนกัน แต่จุดหนึ่งที่เป็นต้องบอกก่อนที่เขาเสริมเข้ามาใหม่เนี่ย roll bar อเนกประสงค์มาอเนกประสงค์ยังไง จริงๆเนี่ยไว้แบบเนี้ยออกมาตกแต่งมันดูสวยมากอยู่แล้วนะพี่ๆแต่คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าใช้งานได้จริงยังไงเดี๋ยวไปทำให้ดูแล้วมันจะมีตัวล็อกคลิกอ่ะเดี๋ยวพี่มาดูฝั่งนู้นเลย มันจะมีสลักตรงนี้เห็นไหมพี่ๆเรากด แล้วก็ลากมานะลากมาตัวนี้ปรับได้ห้าระดับนะระดับจะเป็นตามจุดสีดำนะครับด้านในนะครับจะมองเห็นเลยนะเป็นจุดสีดำด้านในตรงเบลลองปล่อยปุ๊บอ่าลงล็อก คุยังครบเลยนะครับแล้วทำไมเราต้องเลื่อนอย่างนี้นะมันมีที่มานะครับเพราะว่าเราเราเลื่อนเนี่ยเราจะเอาอ่าอย่างเช่นเรือจะไปพายเรือวันหยุดกับภรรยานะเราต่อเรือลากมาเนี่ยมีตัวไปด้วยนะครับงัดขึ้นอย่างนี้ เป็นไงบ้าง ออกแบบมาใช้งานได้จริงนะครับก็พาดยาวมาได้เลยจะเป็นจักรยานจะเป็นเต็นท์นะรองรับได้สบายนะครับตรงเนี้ยตัวเนี้ยครับถ้าเกิดจอดนิ่งเนี่ยสองร้อยห้าสิบกิโลนะแต่ถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยในขนาดวิ่งเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณแปดสิบกิโลอย่างนี้เลยสบายๆนะครับรองรับการใช้งานได้หลากหลายเนี่ยจะเลื่อนเก็บเป็นแบบชุดแต่งเท่ๆแบบนี้ก็ได้ค่อนข้างจะครบครันนะแล้วก็จุดที่ Ford Thailand ให้มาครับอีกจุดหนึ่งเขาเรียกว่า roller lid ไฟฟ้านะครับหรือฝาปิดกระบะไฟฟ้ามันจะมีสองแบบพี่ๆคือเลือกได้ว่าเราจะใส่ เพิ่มเข้าไปก็ได้บอกเบลแล้วน้องเบลอยากได้แบบมี roller แบบนี้ด้วยนะครับก็บอกได้หรือจะไม่แบบไม่มีก็ได้อันนี้สามารถเลือกเองได้ และเปิดปิดเนี่ยมันอยู่ในตัวรีโมทนะครับสามารถกดเปิดปิดได้จากรีโมทรถเลยอันนี้ออกแบบมาจากว่าฟอร์ดมี warranty ดูแลกันปกติเลยนะครับในส่วนของด้านท้ายมาดูกันบ้างด้านท้ายตัวนี้ โลโก้ยังเป็นสีดำนะเปลี่ยนโลโก้เป็นสีดำความสปอร์ตมีกล้องถอยมีกล้องมองหลังให้มีคำว่า Stormtrak ฝั่งนู้นสีแดงๆแบบนี้เลย พลาดให้เห็นเลยนะครับเป็นตัวขับสี่นะตัวนี้ก็จะเป็นสี่คูณสี่แบบนี้ไฟท้ายของเขาเนี่ย ไฟท้ายของเขาก็จะเป็นเหมือนตัว Wildtrak รุ่นท็อปขับสี่นะครับเป็นรูปตัว E เป็น Full แอล อี ดี นะครับในโคมเป็นชัดเจนอีกจุดหนึ่งที่เราจะบอกนะครับ ลองดู มี Easy Lift ข้อดีของเขาคือ Easy Easy Lift คืออะไร Easy Lift คือตัวผ่อนแรงนะครับช่วยผ่อนแรงเวลาเราเปิดเนี่ยครับจะยกจะเปิดเนี่ย สบายผู้หญิงใช้สำคัญมากนะพี่ผู้หญิงใช้หรือว่าคนตัวไม่ใหญ่มากเนาะใช้แรงน้อยๆเนี่ยสบายเลยนะครับเพราะบางทีเราถือของออกจากกระบะเนี่ยเราก็ปิดได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่อนข้างสบายส่วนกันชนด้านท้ายก็มีให้อยู่แล้วนะครับสีเขาจะออกแบบเป็นสี gloss black สีดำเงาแบบนี้พร้อมเซ็นเซอร์ทั้งหมดบอกแล้วว่าจะเป็นการตัดกันระหว่างสีดำกับสีแดงเลยครับ ถ้าเป็นรุ่น Stormtrak นะเดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะครับภายในคันนี้เนี่ย โดนใจพี่ๆกันหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะบางคนไม่เคยเห็นจริงๆภายในเนี่ย feel คล้ายๆกับรุ่น Wildtrak รุ่นท็อปนั่นแหละพี่ๆนะครับแต่เขาจะตกแต่งภายในเปลี่ยนใหม่นะเป็นสี gloss black ตัดกับด้ายสีแดงตามแบบฉบับ Stormtrak ลองสังเกตดูพวงมาลัยไฟฟ้าอยู่แล้วนะมีโหมดการขับขี่ครบจอ cluster ขนาด สิบสองจุดสี่ จอกลางขนาด สิบสอง นิ้วนะครับใหญ่ๆแบบนี้เลยนะสามารถ touch screen ได้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าไหมพี่เดี๋ยวเบลลองให้ดูนะครับที่ เข้ามาใหม่ในรุ่น Stormtrak นะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วแบบสิบ speed นะไอ้เจ้าเกียร์ไฟฟ้าเนี่ย ระบบถอยจอดอัจฉริยะ สามารถช่วยในให้เราเนี่ยเวลาเราเข้าห้างหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะจะออกจากห้างออกจากซองหรือว่าเข้าซองเนี่ย มันจะมีตัวเกียร์ไฟฟ้ามีโหมดให้นะครับเพียงแค่กด แค่นั้นเองนะครับแล้วก็สามารถทำงานเองได้หมดเลยพวงมาลัย control เองนะครับอันนี้คือข้อดีของเกียร์ไฟฟ้าที่เขามีมาให้ในของตัว Ford Stormtrak ครบครันเลยนะแล้วก็ตัว Drive Mode Select ได้นะว่าเราจะเลือกเป็น สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล เนาะ โฟร์ High โฟร์ Low ปรับได้หมดเลยเรื่องโหมดในการหมุนคลิกตรงนี้นะครับก็จะปรับโหมดการขับขี่ได้ตามสบายเลยนะฮะ จอใหญ่ๆ touch screen ได้นะครับระบบตัวแอร์เนี่ยแยกอิสระซ้ายขวาอยู่แล้วนะเบาะเนี่ยต้องบอกก่อนเบาะเขาเป็นเบาะหนังนะครับ พี วี ซี สังเคราะห์นะแบบเกรดพรีเมียมมี หนังกลับหรือว่า Alcantara เนี่ยเป็นเสริมความพรีเมียมนะครับเป็นเบาะกึ่ง bucket นะพี่ๆนะเวลาเราขับทางไกลนะครับคือไม่เมื่อยออกแบบมากระบะเดี๋ยวนี้เนี่ยออกแบบเรื่องความสะดวกสบายมาค่อนข้างครบเลยนะ Stormtrak เนี่ยตอบโจทย์สุดๆเลยนะด้านหลังนะครับเขาจะมีแอร์มาให้อยู่แล้วนะครับเหมือนรุ่นตัวท็อป Wildtrak นั่นแหละฮะเขาจะมีจุดต่อพ่วงปลั๊กมาให้นะตัว เอ ซี สองร้อยสามสิบนะกับ สี่ร้อย วัตต์นะครับ เสียบปลั๊กได้เลยนะ พี่ๆจะทำงานตรงนี้ได้นะครับ เอาโน้ตบุ๊กมาต่อเชื่อมได้สบายชาร์จแบตได้ มี outlet นะครับ ตัว push แบบนี้เลยนะครับ เป็น ยู เอส บี เอ กับ ยู เอส บี ซี ด้วย เป็น ยู เอส บี ซี นะฮะนี่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ครับตัวพอร์ตชาร์จของรุ่นใหม่ๆ ที่เป็นสมาร์ทโฟน Android หรือว่า iOS อ่ะเขาจะเป็น Type C หมดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็รองรับหมดเลย ออกแบบมาอเนกประสงค์นะครับ น่ะตรงนี้นะครับนี่ที่วางแก้วครบครันนะ เดี๋ยวได้นั่งให้ดูนะฮะว่า feeling ประมาณไหน อันนี้คือปรับเบาะหน้ามาสุดนะ และเบลเป็นคนสูงประมาณร้อยเกือบร้อยแปดสิบให้พี่ลองดู headroom ไม่ต้องห่วงครับ Ford ทำดีอยู่แล้วนะครับ สบายเลย ระยะศีรษะนะครับนี่ legroom ก็นั่งสบาย ที่วางแขนมีตัวล็อกอย่างนี้เนี่ยตัวพักคอก็สบาย คือออกแบบมาที่เป็นรถขนของได้ด้วยนะ หรือว่าจะขนคนพาครอบครัวไปก็สบายๆนะครับ ตอบโจทย์ทุกอย่างเลย ที่พาไปชมเมื่อกี้นะฮะเบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าอยู่แล้วนะ ความสะดวกสบายระบบความปลอดภัยครบครันในเจ้า STORMTRAK ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าราคาค่าตัวเนี่ยหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะ ถ้าเป็นสีเนี่ยก็จะมีสีพิเศษเพิ่มเข้ามาเป็นสี Sedona Orange นะครับ เพิ่ม หมื่น บาทเนาะ ตัวนี้จะทำมาสี่สี มีสีดำสีเทา สีขาว แล้วก็สีส้มตัวนี้เลยนะครับ บอกเบลได้เลยว่าชอบแบบไหนนะครับ ชอบคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าโดนใจพี่ๆหลายคนแน่นอนนะครับ สวัสดีสวัสดีครับ